สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ แปด คลิปนี้ครูเหมียวก็จะมาสอนการใช้สูตรที่ สาม คู่ ห้า นะคะ สูตรนี้ก็คือการบวก สอง บวก สอง นิ้วไม่พอเราจะลบ สาม นะคะ แล้วก็เพิ่ม ห้า เดี๋ยวครูเหมียวมาสอนวิธีใช้มือขวามือซ้าย แล้วก็ สอง มือก่อน ทำความเข้าใจก่อนนะคะ อ่ะ อันดับแรก อ่ะ มือขวาหลักหน่วย เอาสมมุติว่ามีอยู่ หนึ่ง อยากจะบวก สอง หนึ่ง สอง เห็นไหม นิ้วพอบวกได้ ต่อไปเริ่มจาก สอง บ้าง อยากจะบวกอีก สอง ก็พอเหมือนกัน ได้ สี่ ต่อไปมีอยู่ สาม อ่ะ อยากจะบวกอีก สอง ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น ห้า ไม่พอแล้วนะคะ กลายเป็นที่มาของสูตรลด สาม แล้วก็เพิ่ม ห้า นั่นเอง ต่อไปมีอยู่ สี่ อยากจะบวกอีก สอง อย่างเงี้ยค่ะ ใช้สูตรลด สาม แล้วก็เพิ่ม ห้า ได้ หก ต่อไป ห้า บวก สอง ได้ไหม ได้ ได้ เจ็ด หก บวก สอง ได้ไหม ได้ แปด เอ่อ เจ็ด บวก สอง อ่า ได้ เก้า มีอยู่ แปด อยากจะบวกอีก สอง อันนี้ก็จะไปเป็นสูตรคู่ สิบ แล้ว ให้ลด แปด มือขวาแล้วก็เพิ่ม สิบ มือซ้ายนะคะ ซึ่งเราจะได้ฝึกในลำดับต่อไปเนาะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นมือซ้ายบ้าง อ่า เริ่มจาก สามสิบ เลยดีกว่า บวก ยี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะ นิ้วไม่พอละ ให้ลด สามสิบ เพิ่ม ห้าสิบ ตอบ ห้าสิบ มีอยู่ สี่สิบ อยากจะบวกอีก ยี่สิบ อ่า ลด สาม ก่อนแล้วก็เพิ่ม ห้า ได้ หกสิบ ต่อไปถ้าเกิดเป็น สอง มือบ้าง อ่า สี่สิบสี่ สอง มือแบบนี้นะคะ บวก ยี่สิบสอง อ่า เจอที่หลักหน่วย ลด สาม เพิ่ม ห้า ที่หลักหน่วย เจอที่หลักสิบ ลด สามสิบ เพิ่ม ห้าสิบ ตอบ หกสิบหก หรือเราจะทำไวๆ สี่สิบสี่ เอ่อ บวก ยี่สิบสอง ทำสองมือพร้อมกันเลย ลดแล้วก็เพิ่ม คำตอบก็เหมือนกันค่ะ หกสิบหก โอเค คราวนี้เราลองมาทำกับแบบฝึกหัดบ้าง แบบฝึกหัดที่ใช้ฝึกสูตรนี้นะคะ จะอยู่หน้าที่ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก แต่หน้าที่ครูเหมียวใช้ถ่ายคลิปนะคะ จะอยู่หน้าที่ สี่สิบห้า หน้านี้ อ่ะ คราวนี้เราลองมาฝึกกัน ข้อแรกเลย ข้อที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นโจทย์แนวนอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง ใช้หลักการเดียวกันกับที่ครูเหมียวสอนไป ข้อแรกเลย หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สอง อ่ะ นิ้วพอไม่ได้ใช้สูตรเลย ตอบ สี่ ต่อไป สอง บวก สาม อันนี้ฝึกมาแล้วสูตรในคลิปที่หก ลด สอง แล้วก็เพิ่ม ห้า บวก สอง ได้ไหม ได้ คำตอบข้อนี้คือ เจ็ด ต่อไป สาม บวก สอง อ่ะ นิ้วไม่พอละ ลด สาม เพิ่ม ห้า บวก สอง อีกทีนึง อ่ะ ตอบ เจ็ด ต่อไป สิบ อ่ะ ดีดขึ้นมา สิบ บวก สี่ อ่ะ ดีดขึ้นไป บวก สอง ทำไงคะ ลด สาม เพิ่ม ห้า ตอบ สิบหก ต่อไปข้อห้าบ้าง สิบเอ็ด อ่ะ มี หนึ่ง กับ หนึ่ง บวก สอง อ่ะ บวกได้นิ้วพอ สอง อีกทีนึงพอไหม ไม่พอละ ทำไงคะ ลด ลดอะไร ลด สาม แล้วก็เพิ่ม ห้า ข้อนี้ตอบ สิบห้า ก็เขียนไป เอาใคร ใครใส่ สิบเอ็ด ให้ครูเหมียวเนี่ย ต่อไปข้อที่หก สิบสอง อ่ะ ดีดเลย บวก สอง ดีดขึ้นไป บวก สอง อีกทีนึง อ่ะ ลด สาม เพิ่ม ห้า ตอบ สิบหก ต่อไปข้อที่เจ็ด สิบสาม อ่ะ ดีดเลย บวก สอง ทำไง ลด สาม เพิ่ม ห้า บวก สอง อีกทีนึง ดีดขึ้นไป ตอบได้เลย สิบเจ็ด ต่อไปข้อที่แปดบ้าง สิบสี่ ปึ๊บปึ๊บ บวก สอง อ่ะ ลด สาม เพิ่ม ห้า บวก สอง อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง คำตอบข้อนี้คือ สิบแปด ต่อไปข้อที่เก้า ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ดีดขึ้นมา บวก สอง อ่ะ ดีดขึ้นไป บวก สอง อีกทีหนึ่ง ลด สาม เพิ่ม ห้า คำตอบคือ ยี่สิบห้า ต่อไปข้อที่สิบ เซต ยี่สิบสี่ อ่ะ มี สอง กับ สี่ บวก สอง อ่ะ นิ้วไม่พอละ ลด สาม เพิ่ม ห้า บวก สอง อีกทีหนึ่ง อ่ะ ดีดขึ้นไป คำตอบคืออะไรคะ ยี่สิบแปด นั่นเอง อ่ะ ลองฝึกดูนะคะ แล้วลองนำไปปรับใช้ดูในห้องเรียนนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน ทักหาครูเหมียวได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ จบคลิปนี้ สวัสดีค่ะ